สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คิตตี้จะมาทำสวยนะคะ โอเคไหมคะ โอเค นี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่ไม่อยู่ เขาอยากสวยเขาเลยต้องมาหาป้าเขา
ก่อนครั้งเดียวสุดท้าย
อ่ะปั๊บปั๊บอ่ะมันปากมันปาก มาช่วย ช่วย นี่นะคะดูนะคะ
ยังไม่รู้
น่าจะอยู่หลังบ้านเขาแหละเพื่อนเขาอะ
ทาแก้มไหมคะ ทาแก้มไหม ปัดแก้มไหมคะ ปัดไหมคะ โอเค วันนี้มีปัดแก้มด้วยนะคะ
เข้าข้างในเด้อ
นี่นะคะ ปัดแก้มให้นี่นี่ดูดูดู นี่นะคะ ปัดแก้มนะคะ
บ้านตัวอยู่ในบ้านนั่นน่ะ
จึ๊ง จึ๊งจึ๊งเดี๋ยวนะคะ
เอารีบไปว่าไม่ทัน
อ่ะอ่ะอ่ะช่วย โอ้
เร็วเร็วตั้ง
สวยไหมคะ
หลายฝั่ง
สวยไหมคะ อ่ะสวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยค่ะ ดูนะสวยค่ะ อ่ะบ๊ายบายค่ะอ่ะจุงจุ๊บก่อนบ๊ายบาย สวยค่ะ สวัสดีค่ะ
เสียงมาก